I play to win. Diving in, Genji. Let's go to the arcade after this.
A battle's end calls for meditation.
เฮ้ยจิบลอต้าสว่างขึ้นเยอะ
I get it. Everyone's scared to take on the best player in the world.
Fine, I'll go.
เฮ้ย
มันปรับใหม่อะอันไหนที่มืดก็เป็นสว่างอันไหนที่สว่างก็เป็นมืด
อ๋อครับ ดีเหมือนกัน
งงมาก
What's that? You're hiding so far in the backline, I can barely hear you.
ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่หน้าดีว่าเหมือน ไม่เสพก็ขาย <laughs> แต่ skin น่ารักดี skin ดูจ้าบ
어림도 없지.
เฮ้ย พี่เกา เฮ้ย Junker Queen เหรอ Junker Queen คืออะไรไม่สน กลับรถแป๊บ กำลังจะถามโอริต้าเลยว่ารอดไหม
ไม่เอาหรอกเพราะว่า
<laughs> ไม่รอดมันไปไกลเกิน โอ้โหผมถอยบ้างละ เฮ้ย อะไรลากผมกลับมา
ไอ้ยังก็ควีนนะสกิลไม่
อ๋อ อีดาบมันแน่นอนเลย โอ้ย เข้าไปในวง Junker Queen มันเหมือน DPS ตัวใหญ่มากกว่าแท้งอีกฮะ
ไม่ทำมันคือ DPS อย่างนี้เหรอ
อ๋อครับ เออโอ้ย Junker Queen
อ้าวอะไรวะลูซิโอ
เอา
ลูซิโอโอโอ
ลูซิโอ โอละเนอลูซิโอ คิดสั้น โอ้ยลิงกับ Junker Queen อยู่ข้างบน เฮ้ย มี สังเวียนด้วย เสียงสังเวียน
ใช่
อือหือ อย่ารังแกเด็กน้อย
Reset and regroup.
โอ้โห ได้ดูฤทธิ์พิษสงเกนจิซะหน่อยแล้ว เฮ้ย เกนจิชุดใหม่ เป็นเด็กแรป เฮ้ย เป็นยักษ์ซ่า พี่ลิงลาก่อย
I'm ready to initiate self-destruct sequence.
ลองดูดิ บึ้ม
บึ้มบึ้มไปแล้ว
มุมประจำ
Engaging thrusters. Crushed. Forward barrier activated.
เวลาเราเล่นถ้าเล่นพวกแบบวีเคแบบเนี้ยนะแทงเยอะแทงก็จะสองตัวเสมอเขามาเล่น
ครับ อ๋อ ครับ เฮ้ย แทงสองนี่มันก็ล้มกันยากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ขอข้ามโซเจอร์ไม่ได้
ครับ โอ้โหเฮ้ยโซเจอร์ <laughs> น้องเจบอกมาเล่นหนึ่งซะพี่ผมไม่มีสอง
สงสารจริง
เฮ้ย ให้พี่ได้ลองของก่อนน้อง
You got this.
<laughs> ตอนแรกอะมอง skin D.Va รู้สึกแปลกๆแต่พอมาเล่นเฮ้ยสวยดีเหมือนกันฮะจะว่าไป skin D.Va Overwatch 2มันก็สวยดีเหมือนกันนะ โอ้แทงเป็นดูมฟิต มันไม่ใช่แค่76ดูแก่นะคุณเปรี้ยวผมว่าแม็กคีก็ดูแบบแก่ขึ้นเยอะ
ๆโซเจอร์อยู่บนอ่ะ
อ๋อได้ครับ
มันอยู่ไฮกราวเยอะมากเลยต้องฆ่าไฮกราวกัน
โอ้ย เฮ้ย โดนมีดมันดูด
จริงๆเซน มันมีดมันจะดึงกลับได้แล้วทำไมเซนเตต้าไม่เปิดทางเซนเดนนาทีวะ
เปิดหน่อย
เปิดเถอะ
ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
เออมันไม่ เออเมื่อกี้หน้าเปิดมา
อ๋อ เออผมก็ลืมกดเมาส์กลางไปเลย เดี๋ยวพอไปวัดหนึ่ง กดแหลก จะเอามีดมาปากหุ่นทำไมมันต้องไปทำสีใหม่แล้วเว้ย อือหือ
ไม่ตายกันวะ
โอ้โหเปิดเพื่อเปิดให้ใครกันบ้างเนี่ย เออให้เพื่อนได้อยู่ <laughs> เนี่ย โอ้โห
เรียบร้อย
76กวาดเกลี้ยง
เป็นไปซะละ
เซ็นไปแล้ว
เจนออก
ให้ตายเหอะจอร์จ
ปกตินะ เวลาแบบ จะเจอบ่อยโอเวอร์สองอะแบบเวลาแพ้ก็จะออก
อืมครับ
ออกกลางเกมมาเยอะ
ออกกลางเกม ตอนนี้มันเหมือนแบบว่ามันใช้ระบบแบบดวลแบบ
เยอะมาก
competitive ไปนะครับ
ใช่เพราะว่ามันแก้ปัญหาแบบมันหาห้องนานเนี่ยก็เลยแบบเอามาให้เล่นนานๆหน่อย
<laughs>
A lot of armor.
อะไรเงี้ย
Though I guess you are a pretty big target.
ออกกลางเกม เฮ้ย มันต้องมีระบบลงโทษผู้เล่นที่ออกกลางเกมบ่อยๆนะโว้ย ไม่งั้นนะ
เพราะเราฮิวเยอะมากอะฮิวแม่ฮิวสองเท่าไอ้ฝั่งนู้นอะค่อยแค่คนเดียว
อืมจริงด้วยครับ damage มันก็
ฮิวแบบฮิวหนักมากอะ
กระจายกระจายกัน
มอยล่ามันมีความโกงอยู่นะ ฮิวม่วงมันแต่ว่า
แล้วครับ
cooldown มันนานมาก
เฮ้ยผมมี double ไฟแต่แบบ เอามีดมาปักกูอีกแล้ว แป๊บเดียวโล่ผมพัง
เอาลงมาหัวเท่าไหร่ลงมาหัวข้างล่างให้หน่อย
ได้เลยครับ
ไม่ใช่ทางลงทางนั้นลงผิดทางแล้ว
แย่แล้ว <laughs> อือหือ อือขอบคุณครับ โอ้โหไอ้นี่ผม พังไวมากเลยโล่ หืมโก้นิดเดียวเอง สวยครับ เฮ้ยตัวอะไรวะหมู กูมีสองไฟ
จะตายครับมีเผลอไป
ได้ครับ
<laughs> เราไป
โหตอนนี้เป็นแท้งเดี่ยว แต่ก็ได้อยู่
ให้เราหิวอัดให้อยู่
ได้ครับ โหผมเกลียดมีดมา <laughs> ยืนอยู่โดนถลาย เฮ้ย ใช้มีดหมอนี่หว่า ลงอาคม
เพิ่มกูหลัง
โอ้โหโซเจอร์
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ได้ครับ โอ้ย โอ้โหมันพุ่งไวจัง แย่เลยเสีย position ว่ามันทำ damage เยอะอยู่นะเนี่ย
There is no challenge I cannot face.
เอาซอมบ้ามาเพื่อหยุดหนูมัน
เบ็ดแล้วฝั่งเราน้อยไปวะ
ใช่ผมว่า damage ไม่พอ เฮ้ยชนไม่โดน ขอสักป้าบ76
Lending a hand? Just in case.
ฮิวไป14,000แล้ว what the fuck ไม่เคยฮิวเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเล่นมา
14,000 <laughs> ฮิวโคตรเยอะ
รับ damage กันหนักมากอะ
ใช่ผมนี่รับ damage ไป 11,000 ได้มั้ง MIT นี่มันย่อมาจากอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ
อืมครับ นึกคำย่อมันไม่ออกโอ้โหมันเปลี่ยนมาแล้วฮะ มันก็มี2ไฟ แต่มีแท้ง2ตัว เฮ้ยอย่าพุ่งใส่เรา โอ้โหระเบิดหลัง ตาย
Surrender to my will.
โอ้โหพอเป็นสองแท้งมาชนกันนี่ผมว่ามัน แท้งหนึ่งตัวปะทะแท้งสองตัวนี่
โอ้โห เจอบ๊อบ
โอ้โห จบแล้ว
ยัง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  โอ้โหแพ้เลย
มันไม่มี damage อะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
เออแล้วแบบปิดไม่พอ
เอ้า เฮ้ยได้เฉย ได้อย่างไรกด F9 ได้ไหม เฮ้ยกด F9 ได้ แต่จะ save ได้ไหม
ได้มันได้มันแก้ได้อยู่แต่ไม่รู้ save มันจะไปอยู่ไหน
อ๋อครับ damage ไม่พออ่ะไม่งั้นนะ ได้แบบว่าสู้ได้อยู่แต่ว่า damage แม่ง เฮ้ย เมาส์หาย อ๋อเจอละ
โอ้ย
เมาส์หาย จู่ๆก็หา cursor ไม่เจอ โอ้โหหาห้องอันนี้ก็นานเหลือเกิน ผมลอง
แล้วแต่จะไปนั่นก็ได้จะไป
ได้งั้นผมแบบว่าลองซะหน่อย
Open Queue ก็ได้
เดี๋ยวลอง Junker Queen
บางทีหมดนี่มันหานาน
จริงครับ กด F9 ได้แต่ไฮไลท์ไปไหนไม่รู้ <laughs> ยังไม่มีระบบให้บันทึกเหรอเนี่ยโถเอ๋ย
เออทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ย นั่นสิ